โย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 ่ฮะ เพลงนี้เราจัดให้นานเนอะเพื่อนไข่เฮีย สัตว์เด้ย เสือกกันจังพวกมึงอ่ะควย ชีวิตของกูมึงจะเสือกอะไรกันเรื่องของมึงก็ไม่ใช่นินทาแม่งทั้งวันมึงมีดีครึ่งกูก่อนจะแล้วกันก็ถึงชาชีวิตพวกกูในไอสัตว์กูเล่นเกมมาแบ่งเวลากันเป็นบ้างก็เรียนบ้างทำงานแบ่งเวลาแค่ตอนเย็นมึงยังคงไม่รู้จักพวกกูน่ะดีพอสมมาวิจารณ์ไอสัตว์ไอพวกหัวดอเอาเวลาว่างๆไปดูชีวิตมึงเถอะอย่ามาปัญญาอ่อนอย่ามาทำตัวเลอะเทอะเรื่องพวกกูก็ไม่ใช่อย่าทำตัวตกกระปรกโถไอ้เหี้ยนี่ระวังจะโดนตีนกูตบมึงอะรู้จักไหมพวกกูน่ะเกมเมอร์สมองมึงคงพังแม่งคงจะ error ลูกหลานพวกมึงอะติดยาตัวไวเฟอร์บ้างก็ไม่ทำงานแต่งรถไปแวนเนอร์ลูกของมึงอะดีจังเสริมมาไปสั่งสอนไม่เสือกเรื่องชงชาวบ้านระวังเอาหัวจะสั่นคลอนชีวิตพวกกูแบ่งเวลามาวันละตอนเขาแบ่งเวลาว่างๆจากการนอนมึงรู้ไหมคนเล่นเขามีรายได้เดือนเป็นแสนมึงทำงานมาครึ่งปีเพิ่งจะได้แค่ครึ่งแสนเสริมมาสั่งเสริมมาสอนกูละอายแท้อังกฤษได้แค่นี้หัวสมองมึงคงจะไม่มีแกนไอ้เหี้ย ควย แม่งเอ้ย อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยบีดจบ ควยเอ้ย งั้นสุดท้ายนี้นะเว้ย กูขอฝากพวกที่มันสึกเสือกไว้อยู่นะเว้ย เออ เนี่ยกูแบ่งเวลาทำเพลงมาด่ามึงฝากให้มึงกลับไปคิดและคำนึง ว่าสิ่งที่มึงทำมันถูกหรือผิด ลองเก็บไปนั่งและนอนคิดในสัตว์ motherfucker T T O N